มะม่วงแช่อิ่ม น่าอร่อยไหมคะ แซ่บๆค่ะทุกคนไปทำกันจ้า อันนี้ก็มะม่วงนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ ทุกคน อันนี้หั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำเกลือค่ะ แช่เกลือนะคะ เอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็เอาเกลือใส่นะคะ กะปริมาณเอาเองนะคะ ทำน้อยทำมากนะคะ แช่ทิ้งไว้สามชั่วโมงค่ะ อ่า หลังจากเราแช่น้ำเกลือไว้แล้วเราไปต้มน้ำเชื่อมกันค่ะนะคะ ก็ตวงก็ได้หรือไม่ตวงก็ได้กะปริมาณเอาเองนะคะ ทุกคน เราก็ใส่ อ่า น้ำตาลพอประมาณนะคะ ก็ชิมดูว่าหวานพอหรือยังนะคะ ถ้าพอแล้วเราก็ พักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้ว อันนี้ใส่เกลือไปด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่มรสชาติให้น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ เราก็มาดู อ่า เราก็แช่มะม่วงครบสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็มาล้างออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำปูนต่อนะคะ อีกสองชั่วโมงค่ะ น้ำปูนใสนะคะ ทุกคน น้ำปูนใสใส่นะคะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ทิ้งไว้สามชั่วโมงค่ะ หาอะไรทับก็ได้นะคะ หลังจากครบสามชั่วโมงแล้วนะ อ่า สองชั่วโมงนะคะ ทุกคนขอโทษที อ่า ครบสองชั่วโมงเราก็มาเท แล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กระปุกค่ะ อ่า ใส่กระปุกน้ำเชื่อมของเราที่พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เทลงไปค่ะ เทใส่ลงไป อ่า ดองไว้นะคะ ดองน้ำเชื่อม สามวันนะคะ ทุกคนปิดฝาเก็บให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากครบสามวันแล้วนะคะ มะม่วงเราได้แล้วค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ อ่า มาทานกันเลยค่ะ แซ่บๆจ้า นี่สีสัน อ่า ถ้าใครอยากให้สีเขาสวยนะคะ ก็ซื้อ อ่า ดอกไอ้ผลพุดจีนนะคะ มาใส่นะคะ มาใส่น้ำเชื่อมนะคะ ต้มใส่กับน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็มาดองไว้นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทานได้นะคะ ทุกคนจ้า